ยก
อ่า
ต้องลองฟัง
นะคะอ่ะอีกเที่ยวอีกเที่ยวขออีกเที่ยว
again
again อ่ะ คชา ยืน smart
เกิดเป็น
ตานิ่งๆ
ไทยแล้วใจต้องสู้
เออ
ถิ่นไทยเรารู้ เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเธอเผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด
มือนิ่งๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติ
เชิดต่อ
ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิด
เกิดเป็นไทยแล้ว
จำใส่ใจ
ปกครองรักษา
ปกครองรักษา
อ่ะหยุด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 ไม่ไม่เมื่อกี้ที่บอกเขาว่าผิดจำใส่ใจตึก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 ปกครอง
รักสอง
เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ใช่สองแล้วไม่ใช่สองจากคชาเป็นสองจากจังหวะนำคือจำใส่ใจ ตึก ปกครองอ่ะลองเปิดท่อนเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมคะเฉพาะเฉพาะต่อจากคชาได้ไหม
มัน
forward ได้ไหม
ปกครองรักษา
โอเค อ่ะมันมีตัวส่งใช่ไหมแต่ใจใจ ตึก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 ปกครอง
รักษา
อ่าถ้านับจังหวะแล้วทำให้งงจำท่อนทีนี้ เอาละขอฟังท่อนต่อของ น้องเต๋าได้ละ ปกครอง อันนี้ของคชาถูกไหมลูก เด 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 ชูชาติเชิดอะ รักษาไว้
แดนกำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ตายเสียเถิดเดเด ตายไม่เป็นไรต่อไปเลยต่อไปเลยอ่ะ
เอาร้องเลยพี่
คชามาคชามาเอาเลย
จำใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที่
ตายอย่าลอย
เมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่
สิ้น
สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อ งอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี เสี่ยงภัยทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไท
ต่อ
ย
ต่อนะอันนี้ขอฟังเต็มๆ กลุ่มนี้ขอฟังเต็มๆ อ่ะมีโหมดนั้นไหม มีโหมดอย่างนี้ไหมไม่มี อย่าให้ติดไม่มี แมท โซโล่มาออกแนวอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมครู acting ให้ทำอะไรคะท่อนนี้ เพราะนั้นเวลาเดินคืออินกับจังหวะอยู่ที่จังหวะ ใช่ไหม ที่เจมทำอ่ะกำลังดีลูกเต๋าทำด้วยสิครับ มันจะได้ชิน แล้วอย่าฝืนมันเนี่ยเขาทำแล้วดูสบายออกดูใช่เลยเออ สมมุติว่าเราเป็น เกือบเกือบจะเป็นทหารอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน
เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้ เรารักยิ่ง
ดีขึ้น
ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง
เออ
หากใครช่วงชิง
หักมา
ตายเสียเธอ เผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิดต่างรักษาไว้ แดนกำเนิดเกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที
ตัวสูงอาจจะไม่ถึง
่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่
สิ้นเมือง
ไทยแล้ว
โอ้
ใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร ความเสรี
เข่า
เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร
สูงขึ้น
เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพล
ยอมีชีพลี
ซึ่งในทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่ อไทย
ยอมชีพลียอมชีพลี
เออ อ่ะมีจุดที่ผิดเยอะเลยที่ต้องระวังนะคะทีนี้อ่ะขอเป็นคนๆก่อนน้องเจมส์พี่ว่าหนูผ่านแล้วในแง่ของความรู้สึกแต่ขอว่าให้ดึงดึงความรู้สึกนี้เวลามาร้องทุกครั้งคืออย่าอย่าคิดว่าเราเป็นเจมส์ที่เป็นเจมส์แล้วกำลังร้องเพลงนี้ให้คิดว่าเรากำลังร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะที่สำคัญเรากำลังต้องการเป็นผู้นำของคนที่กำลังจะบอกคนอื่นว่ารักชาติเถอะตายเพื่อไทยได้นะถูกไหมคะซึ่งที่หนูทำมาทั้งหมดพอเข้าเข้าสู่โหมดของการตั้งใจก็คือโอเคแล้วโน้ตก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรเข้าใจว่าครูที่สอนมาก็คงบอกคล้ายๆกันที่เหลือก็คือทำให้มันกระชับเด็ดขาดคชาถ้าหนูกังวลเรื่องชูชาเชิดหนูร้องเฉพาะประโยคนี้ ตื้อดื้อ
ชูชาเชิด
เด็ด ชูชาเชิดมันคือตื้อดื้อดื้อไหนร้องดิสองคนเนี้ยผิดเหมือนกันเลยเด
แกร่งดังเหล็กเพชร
เด เด
ช
ชูชาเชิด
ูชา
เฮ้ย ไม่ใช่เผ่าไทยเผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ดแกร่งดังเหล็กเพชร
คนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร เพชร
แกง
ดังเหล็กเพชร
เอ้ย
สูงไปป่ะ
สูงไปไหม
เผ่าไทยเดิมล้วนคนใจ
คนใจ เด็ด
เออกดคอร์ดมาดิ
แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาเชิด
แกร่ง แกร่งดังเหล็กเพชร
ดังเหล็กเพชร
แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาเชิ
เชิด
ใช่ไหมเอาง่ายๆก่อนคำว่าชูชาติเชิดชูชาติเชิด
ชู
ชูชาติเชิดิ
ชาเช ด
หาโน้ตหลักก่อนตึงตึงตึงที่หนูกดอะ
ชูชาเชิด
อืม แล้วก็ร้อง
ชูชาเชิด
นะคะแล้วก็ซ้อมตรงเนี้ยสามคำเนี้ยตื้อดือดือตื้อดือดือมันคือตัวนี้เองนะตื้อดือดือแล้วก็ทำให้มันเป็นคำชูชาเชิดชูชาเชิดไหนลองดิชูแล้วอย่าอย่าอย่ายืดจังหวะหนึ่งสองสาม
ชูชาเชิด
อีก
ชูชาเชิด
อีก
ชูชาเชิด
นี่เป็นวิธีที่เราเรียกว่าถ่างจังหวะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโน้ตตัวไหนก็ตามที่มันเกิดปัญหา ให้ถ่างจังหวะมันออกคือทำให้มันช้าลงอย่างตอนแรกคือกดโน้ตแล้วพอเรา เจอมันแล้วเราก็รวบมันเข้ามาในจังหวะเดิมใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ความมีชีวิตเข้าไปตื้อดื้อดื้อชูชาเชิดแล้วก็จบ นะคะทีนี้ของของคชานอกจากชูชาเชิดเนี่ยตรงอื่นคชาก็ทำได้โอเค อ่ะเป็นไรลูก
เอาครับ
<laughs> นะมันก็อยู่ที่ว่าบุคลิกแล้ว ลองให้เจมช่วยดูเพราะว่าในกลุ่มนี้เจมจะชัดเจนที่สุดเพราะว่าเวลาร้องพี่คชายังมีร้องไปแต่มือเป็นอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าโฟกัสของทั้งตัวเรามันยังมีบางจุดที่มันยังไม่สัมพันธ์กับทั้งหมด ในขณะที่คนนี้เขาไม่เป็นละนะคะก็พยายามให้เวลาเรายืนถ้าเรานิ่งแล้วเราร้องนิ่งมันก็จะทำให้เพลงนี้แข็งแรงส่วน น้องเต๋าจ๋า
ครับ
ยังเพี้ยนโน้ตหลายโน้ตเลยลูกแล้วที่สำคัญไม่รู้เพื่อนๆเห็นเหมือนกันหรือเปล่าว่าเวลาเต๋าร้องเต๋าตั้งใจนะแต่มันเป็นแบบ ตุ้มอะ นึกออกไหมคือเอ่อ ปกครองรักษาทำหน้าที่ ในเมืองไทยนี่อย่างเงี้ย มันไม่มีความแบบ หนักเบาดังค่อยที่ควรจะมีบ้างในเพลงมันก็เลยทำให้เอ๊ะตกลงแล้วมันไม่ผิดนะแต่ดูเหมือนผิด ถูกไหมคะดังนั้นถ้าถ้าเต๋าแค่คิดว่าปกครองรักษา พูดมาสิ
ปก
ปกครองรักษาในเมโลดี้เนี้ยนี่คิด
ปกครองปกปกปกครองรักษา
ปก
ปกครองรักษา
ปกครอง
ทำหน้าที
หน้าที่ทำหน้าที่
่ หน้าที่
เห็นปะพูดหน้าที่ได้ก็ต้องร้องหน้าที่ได้
ครับ
ปกครองรัก
ครองรักษา
หยุด
ทำหน้าที
เออ่ต่อไป
ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ
แค่นี้ทีนี้มันเหมือนกับพอเราพยายามจะท่องมันแล้วเราร้องเหมือนท่องมันก็เลยดูเกร็งเท่านั้นเองนะครับส่วนโน้ตที่เพี้ยนเท่าที่พี่ยังเจออยู่ก็จะมีแบบเด็ดเดียวยิ่งนักยอมชีพลีชูชาติเชิดโน้ตเดียวกันเลย
่ ครับ
เหมือนกันก็เหมือนกันยอมช
ชี
ี
พลี
พลียอมช
ยอมชีพล
ีพลีแล้วร้องให้มันธรรมชาติสบายๆยอมชี
ี ยอมชีพลี
เออแค่นี้แหละ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกรงเกินไปคือไม่สบายแล้วที่สำคัญ เอ่อคชากระเต๋าระวังเวลาเราร้องแล้วเราไม่โฟกัสอะไรสักอย่างตาเราลอย เพลงนี้ตาลอยไม่ได้นะเพลงนี้ต้องมุ่งมั่นถ้าเรามองไปที่คนดูคนไหน เหมือนเราต้องบอกเขาได้ว่า ต้องรักชาตินะแต่ถ้าเราตาลอยปั๊บ นั่นคือเราโดนยิงตายทันทีนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวคนอื่นจะไม่มีเวลาเอาประมาณนี้สั้นๆก่อนเต๋าพยายามดูเรื่องโน้ตนะลูกนะแล้วพอได้เรื่องโน้ตแล้วเต๋าตัดความกังวลและความเกรงออกไป
ครับ ครับ
เพราะว่าพอร้องสบายๆเต๋าก็ดูดีแต่พอเกรงปั๊บมันเลยดูแบบทุกอย่างเป็น pattern ไปหมดเลยนะคะอ่ะเพลงรวมดีไหม พระราชนิพนธ์
อันนี้ของเราลุกมา
อันนี้ของเรา
มา เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาไปสู่ลูกทุ่งลูกกรุงของเราซึ่งอาจจะขอเป็น sample บางอย่าง